จันทบุรีนะคะก็มีการเดินหน้าขับเคลื่อนอนุรักษ์ฟื้นฟูเจ็ดย่านชุมชนเก่าระยะที่สองอย่างเป็นรูปธรรมค่ะก็เน้นนะคะกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนในพื้นที่ให้รักให้หวงแหนและเห็นคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนรากเหง้าจันทบุรีค่ะ นางสาวปานีนาคนาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นต่อการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าระดับจังหวัดระยะที่สองค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโดยกองจัดการสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมได้จัดขึ้นค่ะเพื่อชี้แจงกระบวนการการทำงานและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการในปีที่หกสิบสี่ที่ดำเนินงานต่อเนื่องในระยะที่สองต่อยอดจากเดิมโดยสร้างการขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรมในระดับท้องถิ่นโดยใช้อัตลักษณ์เศรษฐกิจชุมชนและเทคโนโลยีดิจิทัลในการขับเคลื่อนพัฒนาเครื่องมือให้เกิดกลไกการอนุรักษ์เป็นแพลตฟอร์มในการเก็บรวบรวมฐานข้อมูลการจับคู่อุปสงค์อุปทานเพื่อสร้างโอกาสในการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าและสร้างเศรษฐกิจของชุมชนให้เป็นที่รู้จักกันดีในอนาคตค่ะจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดนำร่องของประเทศในการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าโดยได้ประกาศย่านชุมชนเก่าเป็นมรดกจังหวัดในเจ็ดย่านเก่าได้แก่ย่านชุมชนหนองบัวย่านชุมชนเก่าพริ้วย่านชุมชนเก่าท่าใหม่ย่านชุมชนเก่าบางกระจะย่านชุมชนเก่าท่าฉลบย่านชุมชนเก่าตลาดขลุงย่านชุมชนเก่ามะขามที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันการฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าแต่ละแห่งนั้นนอกจากจะก่อให้เกิดประโยชน์โดยตรงในการรักษาเอกลักษณ์ทางกายภาพและวิถีชีวิตให้ดำรงอยู่แล้วยังช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อาศัยในพื้นที่โดยการเพิ่มมูลค่าให้กับย่านชุมชนเก่าแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมของจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ